สวัสดีครับ กับผมนายอิเลียส กอทอผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอระแงะ ในฐานะประธานคณะทำงานไฟฟ้าสีเขียวของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอระแงะ พวกเราชาว PEA ระแงะ มีความมุ่งมั่นที่จะทำสำนักงาน PEA ระแงะให้เป็นสำนักงานสีเขียว เพื่อลดสภาวะก๊าซเรือนกระจกและสร้างความตระหนักแก่พนักงาน โดยมีการส่งเสริมในสำนักงานให้ดำเนินการตามกฎหมายสิ่งแวดล้อม สื่อสารและสร้างจิตสำนึกทั้งบุคคลภายในและบุคคลภายนอกองค์กร ให้เกิดความตระหนักด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ส่งเสริมให้มีการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและเกิดประโยชน์สูงสุด รณรงค์การจัดการของเสียและลดของเสียเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเหมาะสมและน่าอยู่ ส่งเสริมให้มีการจัดซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดย PEA ระแงะมีมาตรการลดค่าน้ำ ลดค่าไฟ 3% และนำขยะกลับมาใช้ใหม่ 45% โดยกระผมได้เน้นย้ำเรื่องการสร้างจิตสำนึกเพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินงานในปัจจุบัน เพื่อความยั่งยืนและการลดใช้พลังงานอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป PEA ระแงะเสริมสร้างนิสัยรู้ใช้พลังงานจากการสิ่งแวดล้อมขอบคุณครับ
1. การกำหนดนโยบาย การวางแผน และการปรับปรุง มีการกำหนดนโยบายสีเขียวของ PEA ระแงะ ณ วันที่ 25 มกราคม 2565 โดยผู้ว่าการนายศุภชัย เอกอุ่น มีการทบทวนกฎหมายให้เป็นปัจจุบัน ประชาสัมพันธ์ให้พนักงานทราบทางช่องทางต่างๆ มีการกำหนดพื้นที่กิจกรรมกรีนออฟฟิศ โดยมีพื้นที่กำหนด 7,703 ตารางเมตร ประกอบด้วยอาคารสำนักงาน แผนกก่อสร้างและปฏิบัติการ แผนกบริการลูกค้าและการตลาด แผนกบัญชี อาคารห้องเวร โรงพักมิเตอร์ พนักงานที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 28 คน PEA ระแงะ เข้าร่วมโครงการสำนักงานสีเขียว ปี 2567 โดยกำหนดค่าเป้าหมาย ลดการใช้ไฟฟ้า การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้น้ำ การใช้กระดาษ 3% ปริมาณของเสียนำกลับมาใช้ใหม่มากกว่า 45% จากปริมาณของเสียสะสมปี 2567 จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา PEA ระแงะได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกปี 2567 ลดลง 3% เมื่อเทียบกับผลการดำเนินงานปี 2566 2. การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก PA ระแงะ มีการกำหนดแผนฝึกอบรม ประเมิน และบันทึกผล โดยผู้เข้าร่วมประชุมต้องมีมากกว่า80%ของพนักงานทั้งหมด มีการกำหนดผู้รับผิดชอบด้านการอบรมที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นออดิเตอร์ของการไฟฟ้าสีเขียว มีการ 2. การสื่อสารและการสร้างจิตสำนึก PA ระแงะ มีการกำหนดแผนฝึกอบรม ประเมิน และบันทึกผล โดยผู้เข้าร่วมประชุมต้องมีมากกว่า80%ของพนักงานทั้งหมด มีการกำหนดผู้รับผิดชอบด้านการอบรมที่ผ่านการฝึกอบรมเป็นออดิเตอร์ของการไฟฟ้าสีเขียว มีการกำหนดแนวทางการสื่อสารทั้งภายในภายนอก เพื่อสร้างความตระหนักการใช้ทรัพยากรอย่างมีคุณค่า โดยมีการประชาสัมพันธ์ทางไลน์ เฟซบุ๊ก โซเชียลมีเดีย เพื่อรณรงค์ให้บุคคลภายในและภายนอกทราบ ในส่วนของการดำเนินงาน PA ระแงะ ได้จัดทำ QR Code เพื่อรับข้อเสนอแนะ หมวดที่ 3 การใช้พลังงานและทรัพยากร ประกอบด้วยการใช้น้ำ การใช้ไฟ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิง การใช้กระดาษ และการใช้หมึกพิมพ์และอุปกรณ์สำนักงาน การใช้น้ำ ผลการบันทึกข้อมูลการใช้น้ำ ปี พ.ศ. 2567 ลดลง 5.42% บรรลุค่าเป้าหมาย เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2566 มาตรการการใช้น้ำ มีการกำหนดมาตรการประหยัดน้ำ และการสร้างความตระหนักในการใช้น้ำ ปิดก๊อกน้ำให้สนิทหลังเลิกใช้งาน มีกำหนดเวลาในการรดน้ำต้นไม้ โดยช่วงเช้าก่อนเวลา 7 นาฬิกา และช่วงเย็นหลังเวลา 17 นาฬิกา การใช้ไฟฟ้า ผลการบันทึกข้อมูลการใช้ไฟฟ้าในปี 2567 ลดลง 12.88% บรรลุค่าเป้าหมาย เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2566 มาตรการการใช้ไฟฟ้า มีการกำหนดมาตรการและสร้างความตระหนักในการใช้ไฟฟ้า มีการกำหนดเวลาเปิดปิดการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ได้ใช้งาน ตั้งอุณหภูมิปรับอากาศอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียส ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ผลการบันทึกข้อมูลการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในปี 2567 ลดลง 25.87% บรรลุค่าเป้าหมายเมื่อเทียบกับปี 2566 มาตรการการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง มีการรณรงค์การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เช่น การใช้รถยนต์ในทางเดียวกัน ในการเดินทางเส้นทางเดียวกัน การศึกษาและวางแผนเส้นทางก่อนการเดินทางทุกครั้ง โดยใช้ Google Maps มีการตรวจสอบเช็คยานพาหนะทุกครั้งก่อนใช้กระดาษ ผลการบันทึกข้อมูลการใช้กระดาษในปี 2567 ลดลง 24% บรรลุค่าเป้าหมายเมื่อเทียบกับปี 2566 มาตรการการใช้กระดาษ การกำหนดมาตรการการใช้กระดาษ โดยมีการใช้กระดาษรีไซเคิล กระดาษทั้งสองหน้า หรือใช้กระดาษที่มีส่วนผสมอีโคไฟเบอร์ ก่อนจัดพิมพ์เอกสาร โดยตรวจสอบถี่ถ้วนก่อนพิมพ์ทุกครั้ง ใช้ระบบการลงทะเบียนแบบไร้กระดาษ การใช้หมึกพิมพ์และอุปกรณ์สำนักงาน ผลการบันทึกการใช้หมึกพิมพ์ในปี 2567 ลดลง 1.42% เมื่อเทียบกับปี 2566 บรรลุตามเป้าหมาย มาตรการการใช้หมึกพิมพ์ ให้ตรวจสอบข้อมูลที่ต้องการบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกครั้งก่อนการสั่งพิมพ์ ให้ตั้งค่าเครื่องพิมพ์ไปที่ Eco Mode เพื่อเป็นการประหยัดหมึกพิมพ์และยืดระยะเวลาของหมึกพิมพ์ หมวด 4 การกำจัดของเสีย การกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นจากการจัดกิจกรรมภายในสำนักงาน หรือกิจวัตรประจำวันภายในสำนักงาน โดยได้จัดวางถังขยะตามจุดต่างๆ อย่างเหมาะสม พร้อมทั้งติดตั้งป้ายบอกประเภทของขยะแต่ละประเภทอย่างชัดเจน และมีการสุ่มตรวจสอบการทิ้งขยะของบุคลากรและบุคคลภายนอกตามจุดวางถังขยะภายในสำนักงาน ชั้น 1 ชั้น 2 หน้าห้องเวรแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง หน้าคลังมิเตอร์ โรงพักขยะ และบริเวณบ้านพัก และจะมีหน่วยงานท้องถิ่น เทศบาลตำบลตันหยงมัสมารับขยะอาทิตย์ละ 2 วัน ได้แก่วันอังคารกับวันพฤหัสบดี อีกทั้งยังมีการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ หรือนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดปริมาณขยะให้มีปริมาณที่น้อยลง มีการนำขยะไปขายที่ธนาคารขยะของเทศบาลตันหยงมัสทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน การกำจัดน้ำเสีย มีการกำหนดผู้รับผิดชอบการกำจัดน้ำเสีย กำหนดจุดติดตั้งถังดักไขมัน มีการกำหนดแผนจัดเก็บเศษอาหาร รวมทั้งกำหนดผู้รับผิดชอบ และเตรียมพร้อมบ่อถังดักไขมันให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ให้นำไม้เลียงสายไฟฟ้าและไม้จากลังรูปถ้วย นำมาประดิษฐ์เป็นเฟอร์นิเจอร์ภายในสำนักงาน เช่น โต๊ะวางของ ชั้นวางกระดาษ ชั้นวางถังขยะ และมีการกำหนดขยะรีไซเคิลให้มีการนำกลับมาใช้ใหม่มากกว่า 45% ของขยะทั้งหมด ที่ 5 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย การควบคุมมลพิษทางอากาศ PA ระแงะมีแผนบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศตามแผนปีละ 2 ครั้ง และกำหนดผู้ดูแลเครื่องพิมพ์เอกสารเป็นประจำทุกเดือน การฟอกอากาศ มีการควบคุมไอเสียงจากรถยนต์ภายในบริเวณสำนักงาน PA ระแงะ โดยติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ให้กับเครื่องยนต์บริเวณที่มีรถจอด แสง สำนักงาน PA ระแงะมีการตรวจสอบความเข้มของแสงสว่างภายในสำนักงาน โดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับพนักงานวิชาชีพ โดยใช้เครื่องมือที่มีใบรับรองมาตรฐานผลการตรวจวัดความเข้มของแสงเป็นไปตามกฎหมายกำหนด ความน่าอยู่ มีการจัดพื้นที่พักผ่อนพนักงานและผู้มาติดต่องานภายใน PA ระแงะได้พักผ่อนหย่อนใจและมีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตามแผนที่กำหนด การเตรียมพร้อมต่อที่ 6 การจัดซื้อและจัดจ้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม PA ระแงะมีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบให้กับผู้ที่มีหน้าที่จัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ต้องมีความรู้ความเข้าใจในการค้นหาสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ฉลากสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่น ฉลากเขียว ฉลากตะกร้าเขียว ฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 PA ระแงะได้แจ้งขอความร่วมมือไปยังร้านค้าจัดส่งสินค้าผู้ขายสินค้า 2 ราย คือร้านรุ่งทรัพย์เปเปอร์ และร้านรีสโตร์ โดยร้านรุ่งทรัพย์สามารถจัดหาสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ ในการจัดซื้อสินค้าให้ผ่านเกณฑ์ คิดเป็นร้อยละ 40 ของปริมาณสินค้าที่ซื้อทั้งหมด การเลือกใช้สถานบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอำเภอระแงะ พบว่าไม่พบโรงแรมที่ได้รับการรับรองที่มาตรฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม PA ระแงะจึงพิจารณาสถานที่ใกล้เคียงบริเวณสำนักงานที่ได้ใช้เวลาเดินทางน้อย และใช้การประชุมในรูปแบบกรีนมีตติ้งแทน